สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง สิบหก พฤศจิกายน จนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะดูกันเป็นช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวขอชาวพิจิกทุกท่านนะคะ ช่วยกัน หลับตาแล้วก็ ทำสมาธินะคะ เพื่อจับไพ่นะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพิจิกสิบใบค่ะ ชาวพิจิกนะคะ สองอาทิตย์นี้นะ จะเป็นช่วงที่คุณทำงาน เอ่อ ค่อนข้างว่องไวนะ เป็นคนทำงานค่อนข้างว่องไว ทำงานแบบ แบบ ไวอ่ะ คิดไว ทำไว อย่างเงี้ยนะคะ กระฉับกระเฉงเนาะ เป็นคนที่อยู่ไม่สุข อยู่ไม่นิ่งนะคะ สองอาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่ต้องทำอะไรเยอะ แล้วคุณก็จะเหนื่อยนะคะแต่ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้แหละ แต่คุณน่ะรู้สึกว่าพอทำอะไรไวๆเยอะๆเข้าไปเนี่ย คุณก็จะเหนื่อยด้วยตัวคุณเอง มันเหมือนพอเราทำไวมันก็จะทำเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า บริวารก็ดีนะคะ สองอาทิตย์นี้บริวารช่วยเหลือคุณได้เยอะนะ หัวหน้าเองเขาก็ให้คำปรึกษาหารือกับคุณได้ไปค่อนข้างดีนะคะ โดยรวมๆแล้วถือว่าเรื่องงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ส่วนใครที่ไปทำอะไรลงทุนเอาไว้ หรือรอคอยอะไรเนี่ยนะคะ ที่จะ เป็นผลตอบแทนกลับเข้ามาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ คุณได้ผลตอบแทนนะ เหมือนกับนั่งรอค่ะ รอผลตอบแทนที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับ ผลตอบแทนอันนี้มันจะทำให้ถ้าคุณได้ขึ้นมา มันจะทำให้คุณสบาย ชีวิตคุณจะสุขสบาย มีความสุขนะคะ แต่คุณอาจจะต้องปรึกษาคนที่เขามีความรู้นิดนึงว่าไอ้สิ่งที่คุณไปลงทุนไว้หรือไปทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นอะไรเงี้ยนะคะ หรือเล่นแม้แต่คริปโตเคอเรนซีอะไรพวกเนี้ยนะคะ คุณต้องไปศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ถ้าไม่มีข้อมูลคุณต้องถามคนที่เขารู้หรือคนที่เขาลงทุนมาก่อนหรือมีประสบการณ์มาก่อนเรานะคะ ว่ามันทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนาะ เป็น เป็นช่วงที่ ยังไม่ได้บอกว่ามันสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องไปหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ปรึกษาคนเยอะๆเนี่ยมันจะมันจะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนรอบตัวคุณเนี่ยสองอาทิตย์เนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้พอสมควรเลยนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ สมถะนะ คือถ้าคุณไม่เดินก็ไปถามอ่ะ เขาจะไม่เดินมาบอกคุณนะคะ ถึงเขาจะรู้ว่าคุณลงทุนหรือทำอะไรอยู่เนี่ย แต่ถ้าคุณไม่ถามเนี่ยเขาก็จะไม่พูด แต่ถ้าคุณเดินไปถามเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกคุณเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น ถ้าคุณเจอคนลักษณะเนี้ย คนคนนี้แหละจะเข้ามาช่วย ชี้ช่องนะคะ หรือว่าให้คำปรึกษาดีๆกับคุณได้เนาะ ส่วนเรื่องของบุตรบริวารสองอาทิตย์นี้ดีนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วคือสามารถช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดี ทำงานให้คุณได้แบบ ขยันขันแข็งนะคะ สองไม้สองมือ คือไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคือช่วยได้หมดเลยนะคะ ลูกน้องมีกี่คนทำได้หมดนะคะ ช่วยได้หมด หัวหน้างานดีไหม หัวหน้างานดีนะคะ ให้การ ปรึกษาหารือให้เป็นกัลยาณมิตรเลยนะคะ คือไม่ว่าคุณจะพูดอะไรทำอะไรเนี่ย เขาจะช่วยเหลือคอยคอยดูคุณหรือคอยปรามคุณในกรณีที่คุณทำอะไรเร็วเกินไปหรือตัดสินใจไวเกินไปเนี่ย แล้วมันจะเกิดข้อผิดพลาดเนี่ย คุณไปถามหัวหน้าก่อน ถ้าคุณไม่แน่ใจนะ คุณไปถามหัวหน้าหรือถามลูกค้าก็ได้นะคะ จะให้คำปรึกษาคุณได้ดีในกรณีสองอาทิตย์นี้นะ ลูกค้ากับหัวหน้าเนี่ยจะให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะคะ เพราะว่าสองอาทิตย์นี้คุณจะเป็นคนค่อนข้างทำอะไรว่องไว คิดไวทำไวอยากให้มันเสร็จไวๆนะคะ จะใจร้อนนิดนึงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่า อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเสร็จเราไปถามหัวหน้าได้นะคะว่าหัวหน้า อันนี้รอได้ไหมหรือว่าอันนี้ต้องเสร็จเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วหัวหน้าเขาก็จะเบรกคุณเองแหละว่าเฮ้ยอันนี้ยังไม่ต้องรีบ อันนี้รอก่อนได้นะคะ จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ ต่อมานะคะ เหมือนกับ ในบางคนนะชาวราศีพิจิกในบางคนอ่ะมีความรู้สึกว่าอยากเก็บเงินเก็บทองให้ได้ไวๆอ่ะคุณอยากคุณอยากสร้างครอบครัว คุณอยากให้ครอบครัวสบาย คุณอยากให้ครอบครัวมีความสุขนะคุณก็อยากเก็บเงินเก็บทองไวๆให้ได้ไวๆเนาะเป็นเป็น เอ่อเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเป็น เป็นความรู้สึกว่า ถ้ามีใครมาให้คุณเดินทางอะไรคุณก็ไม่ค่อยอยากไปไหน ไม่ค่อยอยากไปเที่ยว ไม่ค่อยอยากจะออกไปท่องเที่ยวหรือใช้เงินสักเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงที่คุณอยากเก็บเงินเก็บทองมากกว่านะคะ เพื่อสร้างครอบครัวเพื่อเพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุขนะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อันนี้ก็พูดรวมไปเรื่องการเงินไปแล้วเนาะ การเงินถามว่ามีใช้มีจ่ายไหมก็มีนะคะ มีใช้มีจ่ายเงินที่มา เอ่อที่มาใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะมาจากเรื่องของ เอ่อเงินออมก็ได้ดอกเบี้ยดอกผลเงินปันผลอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะเป็นเงินที่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณใช้จ่ายได้สบายๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะสองอาทิตย์นี้ถือว่าการเงินไม่ได้ ไม่ได้ลำบากนะแต่ว่า อาจจะมาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะคะหรือจากการลงทุนหรือการไปลงทุนอะไรเอาไว้นะคะอันนั้นจะได้ผลตอบแทนแต่ว่าโชคลาภเสี่ยงดวงไม่มีนะคะจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงซะเป็นส่วนมาก ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ย ความรักของคุณนะคะคนที่มีคู่คนที่มีคู่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณทำงานหนักทั้งคู่นะคะทำงานเยอะ เอ่อเหนื่อยนะคะทำไปออกไปจากบ้านแต่เช้ากลับมาก็ดึกบางทีอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยด้วยซ้ำนะคะคือต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างทำงานเนี่ยความโรแมนติก ความ อ่อนหวานหรือความเอาใจใส่กันมันอาจจะน้อยลงนะคะไม่ได้เยอะอย่างที่อย่างที่ปกติเป็นเนาะแต่ว่า เอ่อถามว่า มีปัญหาอะไรไหมไม่มีนะคะคือด้วยความที่คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะมีมีความเป็นเสน่ห์ของคุณมันยังมีอยู่นะคะก็ ทำให้ ความรักมันก็ยังไปได้นะคะมีความรักแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ยุ่งกับงานเยอะนะคะก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปใส่ใจกับคู่สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องแบ่งเวลานะคะแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้ดีเนาะให้กับคู่คุณบ้างนะคะมันจะทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากขึ้นเนาะแต่ถามว่าครอบครัวรักกันดีไหมรักกันดีนะคะรักกันดีจริงๆคุณไม่ไม่ทำอะไรเขาก็รักคุณอยู่นะคะเพียงแต่ว่า ไพ่เตือนว่าอย่ายุ่งกับงานเยอะเกินไปนักอย่าทำแต่งานนะคะให้หันกลับมาเอาใจใส่คู่ตัวเองบ้างนะคะ ส่วนชาวโสดนะชาวโสดเนี่ย คุณมีเสน่ห์นะคะคุณมีเสน่ห์คุณได้พบเจอคน เยอะนะคะได้พบได้เจอคนเยอะแต่ว่าด้วยความที่คุณทำงานเยอะคุณก็เลยยัง ไม่ได้เลือกอะไรใครมากนะคะที่จะเข้ามาหรือจะเข้ามาในชีวิตเลยและพวกนี้เนาะคุณก็ยังทำงานของคุณไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณจะเจอ คนที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ เอ่อ อารมณ์ร้อนนะคะเป็นคนที่ เป็นคนทำอะไรไวคิดไวฉลาดเป็นคนประสานงานกับคนเก่งนะคะ บุคลิกอาจจะเป็น คนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีผอมสูงนะคะเป็นธาตุลมได้เนาะเป็นราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะถ้าคนลักษณะนี้เข้ามาเนี่ย ก็ลองคบดูได้นะคะเพราะว่าอาจจะสานสัมพันธ์ไปถึงครอบครัวหรือได้หรือเปล่าต้องลองดูว่าเคมีคุณเข้ากันหรือเปล่านะคะ ส่วน เรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย ให้ระวังเรื่องของ ข้อเข่า ข้อเท้าพลิกเท้าแพงพวกนี้เนาะโดยเฉพาะอุบัติเหตุเกี่ยวกับเท้านะคะไม่ว่าจะเป็น เหยียบตะปูไปโดนเอ่อไปเดินไปสะดุดนะคะหกล้มเท้าพลิกเท้าแพงเป็นตาปลาเล็บขบตัดเล็บแล้วไปเข้าเนื้อเข้าหนังอะไรเงี้ยนะคะตัดหนังแล้วไม่ทันระวังตัดลึกเกินไปเลือดซึมอะไรพวกเนี้ยนะระมัดระวังเรื่องของพวกนี้ด้วยนะคะอย่างเดินไปแถวการก่อสร้างที่มันมีก่อสร้างอะค่ะคุณก็ดูดีๆนิดนึงมีสติในการเดินเพราะบางทีเราเดินไปแล้วอย่างเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะคะเราไม่ได้ใส่รองเท้าหุ้มส้นเนาะอาจจะเป็นรองเท้า แตะหรือรองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าที่มันเป็นสันสานอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความโปร่งเยอะ บางทีเนี่ยเดินไป เหยียบไม้ลูกชิ้นหรือไปเหยียบตะปูหรืออะไรพวกนี้นะคะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เอ่อระวังเรื่องของไมเกรนด้วยนะเพราะว่าคุณทำงานเยอะคุณอาจจะคิดเยอะมีความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะด้วยความที่คุณเหนื่อยและอาจจะพักผ่อนน้อยบางทีไมเกรนมันก็จะกำเริบได้นะคะเตรียมยาเตรียมอะไรให้พร้อมนะ เอ่อ ระวังเรื่องของ อารมณ์นิดนึงนะคะคุณจะมีความใจร้อนมีความวู่วามมีความตัดสินใจเร็วนะหุนหันพลันแล่นอยู่พอสมควรในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะชาวพิจิกเพราะนั้นจะทำอะไรก็อยากให้ระวังแล้วก็ทำให้มันช้าลงนะคะมีความยั้งคิดใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หน่อยในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ เอ่อนอกนั้น อาจจะต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวด้วยนะน้ำหนักตัวนิดนึงนะคะจะมีความ เอ่อบางทีบางที ด้วยความที่คุณทำอะไรไวนะสองอาทิตย์นี้คุณจะทำอะไรค่อนข้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดสินใจไวทำอะไรไวพอหิวปุ๊บซื้อปั๊บอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ทันคิดว่าไอ้ที่กินเข้าไปมันจะทำให้เราอ้วนหรือเปล่าเพราะนั้นน้ำหนักจะมีความ เกิดขึ้นได้นะอาจจะน้ำหนักขึ้นมาโลสองโลนะสองอาทิตย์นี้นะคะระมัดระวังนิดนึงเนาะนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรก็ไม่มีนะก็จะมีแค่ ลื่นหกล้มอะไรพวกนี้ค่ะเท้าพลิกเท้าแพงเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราระวังไว้มันก็จะไม่เกิดนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดด้วยนะคะไม่อยาก ไม่อยากว่าแบบเออทุกคน กลับมาแล้วบอกว่าโอ๊ยแม่นจังเลยเนี่ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคน เอ่อไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยนะคะจะดีกว่าเนาะ เอ่อถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับชาวพิจิกก็ประมาณนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะกดแชร์ให้เพื่อนชาวราศีอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าอ่านทำให้กับทุกๆราศีแล้วก็ติดตามกันไว้นะคะเพราะว่าจะทำคลิปออกมาให้ทุกๆสองอาทิตย์เป็นแนวทางนะคะให้ เราได้ระมัดระวังเนาะได้ได้มีการเตรียมตัวก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญนะคะสมหวังในทุกสิ่งพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอกัลยาณมิตรนะคะมีแต่คนดีๆเข้ามามีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีโชคมีลาภกันทั่วหน้าการงานมั่นคงนะคะปลอดภัยจากโควิดและโรคร้ายต่างๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ